ครับ ตัวนี้รองรางวัลรองอันดับหนึ่งนะโอ้โหมุก กับสีค่อนข้างเข้มนะครับ อันนี้ขนาดประมาณ ไม่เกิน3นิ้วประมาณ3นิ้วขึ้นไปนะครับปัจจุบันเรียกว่าปลาหมอคอสปีดเนี่ย ถือว่าพัฒนาในบ้านเราพัฒนาไปเยอะนะ ได้ทั้งทรงตัวเล็กหัวใหญ่ตั้งแต่เด็กๆนะครับก็ถือว่าไปไกลทีเดียวเลย ตัวนี้เป็นตัวชนะเลิศนะครับโอ้โหลูกเท่า ก็พอหัวเทนนิสนะ อันนี้ก็คือเท็กซัสแดงนะครับเมื่อก่อนเนี้ย ก็ เคยโด่งดังนะครับ กับสมัยยุคของโอ๊ตพันทองแท้ที่เขาซื้อไปเลี้ยงนะครับ ปัจจุบันก็ถือว่าเป็นปลาที่ทำยากอยู่นะ สีสันตัวนะครับแล้วก็โหนก เรียกได้ว่ากว่าจะได้ตัวขนาดนี้นี่ก็ ไม่ใช่ง่ายๆนะครับ เท็กซัสแดง ดูความใหญ่อลังการไปแล้วนะครับอ๋อด้านนี้ก็ยังมีปลาหมอต่อเนาะ เดี๋ยวเราแวะดูปลาหมอกันนิดนึงครับ